ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่นักวิทยาศาสตร์โง่ๆพอดแคสต์ที่เรายอมเสี่ยงอาชีพและความสับสนของคุณ เพื่อแปลวิทยาศาสตร์ล่าสุดให้เป็นภาษามนุษย์ธรรมดา ผมคือ host ของคุณ The Stupid Scientist และวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยและกังวลกันมานาน นั่นคือผลิตภัณฑ์นม งานวิจัยชิ้นใหม่กำลังจะมาล้มล้างความเชื่อเดิมๆที่ว่า นมอาจเป็นอันตรายต่อเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับมะเร็ง เรากำลังจะเจาะลึกงานวิจัยที่ชื่อว่า Dairy Products Consumption Linked to Decreased Risk of Endometrial Cancer: A Case Control Study ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Scientific Reports งานวิจัยชิ้นนี้จัดทำโดยเอลาเฮ เอเทซามี และคณะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความเชื่อมโยง ระหว่างการบริโภคผลิตภัณฑ์นม กับความเสี่ยงของมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก หรือ อี ซี ในผู้หญิงชาวอิหร่าน การศึกษานี้เป็นการศึกษาควบคุมผู้ป่วย โดยมีผู้ป่วยมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกที่ได้รับการยืนยันทางพยาธิวิทยา หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย และกลุ่มควบคุมที่ไม่เป็นมะเร็ง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ซึ่งถูกจับคู่กันตามอายุและดัชนีมวลกาย พวกเขาใช้แบบสอบถามความถี่การบริโภคอาหารถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด รายการ เพื่อประเมินสิ่งที่ผู้เข้าร่วมกินในช่วงปีที่ผ่านมา ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าสนใจและชัดเจนมาก การบริโภคผลิตภัณฑ์นมโดยรวมที่สูงขึ้น มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญ การลดความเสี่ยงของมะเร็ง อี ซี ในแบบจำลองที่มีการปรับปัจจัยต่างๆ อย่างครบถ้วน กล่าวคือ ยิ่งกินเยอะ ความเสี่ยงยิ่งลดลง และที่สำคัญ ผลกระทบเชิงผกผันที่แข็งแกร่งที่สุดนั้น ถูกสังเกตพบในระดับการบริโภคปานกลาง สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เมื่อแยกพิจารณาตามปริมาณไขมัน การบริโภคผลิตภัณฑ์นมไขมันต่ำ และผลิตภัณฑ์นมไขมันสูง ก็มีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญ กับการลดความเสี่ยงของมะเร็ง อี ซี เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแบบจำลองที่มีการปรับปัจจัยอย่างครบถ้วน ผู้หญิงที่บริโภคผลิตภัณฑ์นมรวมในกลุ่มสูงสุด มีความเสี่ยงมะเร็ง อี ซี ลดลงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับกลุ่มที่บริโภคน้อยที่สุด นักวิจัยยังได้ทำการวิเคราะห์ในกลุ่มที่สำคัญเป็นพิเศษ คือผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ผลการวิเคราะห์ความไวนี้ยืนยันความเชื่อมโยงเชิงผกผันที่สอดคล้องกันสำหรับผลิตภัณฑ์นมทั้งแบบรวมและแบบย่อย ซึ่งหมายความว่าสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยนี้ การบริโภคผลิตภัณฑ์นมอย่างสม่ำเสมอ อาจเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง มีเพียงผลิตภัณฑ์เดียวที่ไม่มีความสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญ คือเนย ซึ่งไม่พบความเชื่อมโยงใด ๆ กับความเสี่ยงของมะเร็ง อี ซี ในทุกแบบจำลอง ทำไมผลิตภัณฑ์นมถึงมีบทบาทในการป้องกันนี้ นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า อาจเป็นเพราะสารอาหารหลายชนิดในผลิตภัณฑ์นมที่ช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งได้ เช่น แคลเซียม และกรดคอนจูเกเตดไลโนเลอิกหรือ CLA แคลเซียมอาจลดความเสี่ยง อี ซี โดยการยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง ส่วน CLA ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์นม ก็ทำหน้าที่เป็นสารต้านมะเร็ง ผ่านการลดผลกระทบของเอสโตรเจน การชักนำให้เกิดการตายของเซลล์ และการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของเซลล์ แน่นอนครับว่า งานวิจัยนี้ก็มีข้อจำกัดที่สำคัญ เนื่องจากการเก็บข้อมูลอาหารย้อนหลังหลังการวินิจฉัยมะเร็ง อาจมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอคติในการระลึก หรือ Memory Bias ขึ้น นอกจากนี้การใช้กลุ่มตัวอย่างจากโรงพยาบาลในอิหร่าน อาจทำให้ผลลัพธ์ไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประชากรทั้งหมดได้ในวงกว้าง อย่างไรก็ตาม นักวิจัยสรุปว่า ผลการศึกษาของเราบ่งชี้ว่า การบริโภคผลิตภัณฑ์นมในปริมาณปานกลาง รวมถึงชนิดไขมันต่ำและไขมันสูง อาจมีความเกี่ยวข้องกับการลดความเสี่ยงของมะเร็ง อี ซี โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ผลลัพธ์เหล่านี้ได้ถูกปรับเพื่อควบคุมปัจจัยกวนต่างๆ อย่างครบถ้วนแล้ว ซึ่งสนับสนุนหลักฐานที่เพิ่มขึ้น ว่าการบริโภคผลิตภัณฑ์นมในปริมาณปานกลาง อาจเป็นส่วนประกอบที่เป็นประโยชน์ของรูปแบบการบริโภคอาหาร เพื่อป้องกันมะเร็งในผู้หญิง นั่นคือทั้งหมดของวิทยาศาสตร์ที่เรามาทำให้คุณเข้าใจง่ายๆ ในสัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่ในนักวิทยาศาสตร์โง่ๆ